มาดูยก3ครับ เวลว่าศรีพัฒนาเล็กตั้งใจซ้อมเหลือเกิน อยากจะมาครองใจแฟนๆให้เหมือนเดิม เฉพาะ2วันหลังเนี่ยซ้อมเต็มที่มาแล้ว เดินเข้าหาโดนแข้งของผุดผาดน้อย ผุดผาดลูกสองเมือง วันนี้มาอารมณ์ดีครับผุดผาดลูกสองเมือง ล็อกกดแขน กันเข่าของทางด้านศรีพัฒนาเล็กไม่ให้ตีก็ได้ง่ายๆเลยครับ ดูครับดูลูกกัน เตะเจาะยางเข้าไปอีก <laughs> เริ่มเขย่าเริ่มเขย่าแล้วครับ ศอกถางป่าครับผุดผาดน้อย รวบพลิกเหลี่ยมโอ้ย สวยครับ เหลี่ยมเก่าๆมาแล้ว เริ่มเอาของเก่ามาใช้แล้วครับ เจ้าของฉายาจอมเหลี่ยมอาวุธคมก็ศรีพัฒนาเล็ก
แต่ผุดผาดน้อยนี่พละกำลังมาซ้อมมาเหลือเฟือ
แยกแยก
ยกได้สบายบอก แต่ศรีพัฒนาเล็กนี่บอกว่าไอ้รุ่นน้องนี่มาหยามพี่ไม่ได้ง่ายๆ
ผุดผาดน้อยขยับ อัดด้วยแข้ง พลิกอีกแล้วแม่รู้ทัน ผุดผาดรู้ทันครับ เพราะดอกแรกนี่โอ้โดนเต็มๆดอกนี้ก็เลยต้องระวังตัวแจ ผุดผาดน้อย หันมาเป็นมวยบ็อกเซอร์ คอยดักจังหวะสองแล้วครับ ศรีพัฒนาเล็กกดแขน เด้งเข่าขวา แยกก่อนแยกก่อน ต้องดูกันยาวๆครับ ดูที่ระบบหายใจด้วยครับ ศอกไม่โดน ดูจังหวะเหลี่ยมนะครับ <laughs>
คุ้มเลยครับ
แฟนๆนี่ มาถึงตรงนี้แฟนๆ ก้นไม่ถึงพื้นแล้วครับ อ้าว แม่ โอ้โห โดนเต็มเต็ม โอ้โห ใครจะไปคาดคิด สลับแล้วแทงด้วยเข่าขวาจึกเดียว โอ้โห ล้มทั้งยืนแล้วครับศรีพัฒนาเล็ก